จะมาอัปเดตคลิปนี้ ด่วนให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ จะเป็นคลิปการอัปเดตของ Luna และก็เหรียญ Bitcoin นะครับ ก็เมื่อกี้ได้ส่งไปในกลุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อยากจะมาอาบอกใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ค่อยได้ทำกราฟที่ลงใน YouTube เลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำข่าวดีกว่านะครับ เพราะผมผมเน้นลงใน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 ไลน์ในไลน์กลุ่มดีกว่านะครับ เพราะว่า วิเคราะห์มากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะขาดทุนขาดทุนอันนี้ผมกลัวว่าจะเป็นความเสี่ยงนะครับ ผมก็อาจจะลดลดลงหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ถ้าไลน์กลุ่มเนี่ยดูแลง่ายนะครับ เพราะว่าเราคนที่เข้ามาเนี่ยก็คือคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูตัวของ Luna นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยเคยโพสต์ไว้หรือเคยพูดไว้นะครับ ว่าในมุมมองการที่ผมเดาของผมนะครับ ก็ด่านที่คุณจะต้องเจอนะครับ ก็ประมาณนี้มาจากตรงไหนมันก็ลงไปตรงนั้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมุดลงไปแรงกว่าเดิมนี่คือความหมายนะครับ ด่านแรกนะครับตรงนี้เลยแล้วกันตีเส้นง่ายๆ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ อาจจะจะเล็บลงมา เจ็ดสิบเก้า ก็ได้นะครับ แนวนี้เลยนะครับ แนวนี้ถ้าเกิดย่อลงมาแน่แต่ถ้าหลุด step ถัดไปผมขอ กังกังก่อนคือ เอ็ม สามสิบ มันหลุดลงมาแล้วนะครับ เอ็ม สามสิบ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย เอ็ม สามสิบ มันอยู่ประมาณบนนี้ นะครับ อยู่บนบนนี้เมื่อมันหลุดมันจะส่งต่อให้ยัง เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง หลุดก็ส่งต่อให้ยังตาม เอช สี่ เอช สี่ หลุดก็ส่งต่อให้ เดย์ หนึ่ง ที่ผมเฝ้ารอคอยอยู่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ราคาไหนคุณตัดสินใจเอาเองแต่ผมแค่รู้ว่าสังเกตเส้นนี้ไว้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ หรือ ห้าสิบ พวกนี้แล้วเราไปดูแนวต้านของก่อนหน้านี้ ถ้าคนไหนติดตามคลิปมานะครับ ก็จะเห็นที่ผมวิเคราะห์หรือคาดเดาในในมุมมองส่วนตัวนะครับ ขอย้ำนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงแค่การแลกเปลี่ยนพูดคุย ผมไม่รู้จะใช้คำไหนแนะนำหรือยังไงนะไม่รู้นะครับ เพราะเราเรากลัวว่ามันจะสิ่งที่พูดตามเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นแล้วก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ pattern เป็นแบบนี้นะครับผม เอ่อขอบคุณพี่ๆในกลุ่มด้วยนะครับ ก็อยากให้ผมดูกราฟตัวไหนเป็นพิเศษก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ผมเองไม่ได้เอาลงใน YouTube นะครับ ก็พูดกันตรงนั้นสั้นๆได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจกันแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ trend line นะครับ trend line ถ้าหลุดเทรนถ้าหลุด trend หลุด trend trend หมายว่าถ้าหลุดแนวแนวรับยานงยาแนวอะไรแบบนี้ไม่ใช่แนวเพดานเพดานฝ้าเพดานนะครับ ถ้าเกิดมันย่อลงมาโซนนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าหลุด ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ อะไรเนี่ยก็จะพรวดลงมานะครับแปดกว่าทันที แต่จะมี volume คนทั้งรับอยู่แล้ว แต่รับยังไงก็ไม่รอดนะครับ มันก็หลุดเพราะว่ามันมันวิ่งตามดอลลาร์นอกนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ เราดูแคปประมาณนี้นะครับเนี่ยดูกราฟดูหน้า โอเค ถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด เราก็ต้องมาวาง step เดิมนะครับ ที่มันเคลื่อนไหวต่อนะครับ อาจจะมาแต่งองค์ตรงเครื่องกันใหม่แต่แถว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ นะถ้าหลุด สามสิบ อีกก็มา low เดิมอีกนะครับ ก็น่าจะหลุดจากกระดานไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดกรณีแบบนี้นะครับ แบบนี้แต่คงยากนะครับ ประมาณนี้ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าสองศูนย์ เมื่อก่อนเนี่ยที่ไม่ได้เอากันนะถ้าได้เอาตรงนี้ก็น่าจะขึ้นไปหลักพันเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เอาหมายถึงว่าคนอื่นนะส่วนพอตัวผมเนี่ยไม่สามารถบอกทุกคนได้ประมาณนี้นะครับอ่านะครับผมก็ลองดูแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูตัวของบิตคอยน์กอยรักนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในมุมมองส่วนตัว ผมก็ตามที่โพสต์ไว้นะครับมันก็ลงมานะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่เมื่อกี้บอกไว้แล้วนะครับว่าคุณระวังตรงนี้ไว้ดีนะครับที่ผมทำคลิปตั้งแต่ทุกวันนะครับพยายามเจาะลึกให้เพื่อนๆเนี่ยแนวนี้นะครับแนวรับแนวของ time frame เนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดร้อยเมื่อหลุดลงมาเนี่ยมันต้องฉลับลงมาครั้งก่อน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย หกร้อย นะครับแล้วก็ครั้งนี้แต่ยังไงผมคิดว่าระวังนะครับมันจะฉลับมันกินตรงนี้ก่อนเพราะคนส่วนมากรับอยู่แถวๆนี้นะครับคนส่วนมากจะฉลาดรับแบบนี้มันจะทุบให้หลุดข้อระวังพรวดนะครับเส้นนี้แล้วกันตรงนี้อันนี้เป็นการระยะการระยะในการเดาของผมโดยไม่มีหลักการและเหตุผลแต่ใช้ประสบการณ์ในการเดามากกว่าซึ่งไม่ได้บอกว่าจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ถ้าเกิดมันย่อลงมาแต่แถวหนึ่งหมื่น แปดพัน แปดร้อยถึงเก้าร้อยเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีโอกาสนะครับที่เส้นนี้นะครับดังนั้นผมสังเกตใช้การสังเกตนะครับสังเกตและก็การดูภาพใหญ่ดูนู้นดูนี้นะครับแต่ยังไง ก็เดนี้ไอ้ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมันหลุดลงมาข้อเนี่ยแนวนี้ อาจจะลงมาไม่ถึงถึงเนี้ยหรืออาจจะตำไส้ใหม่ก็ได้ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นผมผมทุบไปตายเลยครับทุบไปแหลกนะครับเพราะว่าคนส่วนมากได้อยู่แต่แถวโซนนี้ นะครับแล้วก็ไม่ขายคิดว่ากลับมาเหมือนผมเมื่อก่อนแต่ผมปล่อยปล่อยไปแล้วนะครับแล้ววนกลับมาตรงนี้คิดว่าจะเต้าทุนสุดท้ายพรวดลงมาแล้วก็ดึงขึ้นกลับเป็นไปได้นะครับข้อระมัดระวังไว้นะครับคลิปนี้ผมเตือนนะครับไม่ได้ว่าไอ้คุณตกใจดอยอยู่แล้วขายทิ้งแล้วสุดท้ายมันเด้งขึ้นอันนั้นไม่เอานะอันนั้นต้องตัดสินใจด้วยตัวเองผมก็ไม่ได้ว่าจะพูดถูกไปตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะผมทำคลิปตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าตอนเช้าผมพูดถูกตอนเที่ยงผมพูดอีกแบบว่าขึ้นอยู่ๆมันกลับมาที่เดิมแล้วอืมถ้าเกิดวันหนึ่งผมทำแค่คลิปเดียวก็ได้ไม่เป็นไรแต่ยังไงผมก็อยากอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะครับไม่ใช่เป็นคลิปที่ดีสุดแต่ตั้งใจอยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังส่วนตัวของ Luna นะครับ Luna เอ็น ซี นะครับ Luna Classic นะครับผมก็จะประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะศูนย์เพิ่มขึ้นมาสักตัวหนึ่งครับในมุมมองส่วนตัวนะครับก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับที่จะลงมาลึกแบบนี้นะครับอยากเห็นตรงนี้หมายความว่าเออผมเองก็อยากอยากจะลงทุนเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าคุณซื้อที่ทุนสูงอันนี้ผมไม่ได้ไม่รู้รับรู้นะครับมันนั้นคือเป็นการลงทุนของแต่ละคนแต่แล้วแต่ว่าเนี่ยผมเองก็มีโอกาสมีความหวังถ้าเกิดมันลงมาโซนนี้ก่อนหน้านี้หลายคนไม่ได้ซื้อขึ้นไปนี้เสียดายและถ้าเกิดลงมาแล้ว พอมีข่าวต่างๆนานาคุณก็ไม่กล้าซื้ออีกสุดท้ายก็คุณก็จะไปซื้อที่สูงๆแบบนี้นะครับ สูงๆมันเสียวนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือ time frame day นะครับก็ เอช สี่ เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวก็พรวดนะครับเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สอง สอง ห้า หกเดี๋ยวก็พรวดนะครับสอง ห้า หกแล้วจะส่งต่อมายัง time frame ไหน time frame ของตรงนี้นะครับสอง สอง สอง สองเสร็จก็ไม่ใช่สอง สอง สี่นะครับข้อหนึ่งห้าอันนี้ผมพูดไปเรื่อยนะครับก็มีโอกาสที่จะพรวดแต่เอาเป็นว่า ถ้าให้ผมให้ผมว่าให้ผมอยู่เส้นนี้นะครับ เพื่อนๆก็รอแล้วกันนะครับ รอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้วนะครับหนึ่งหกเนี่ยนะครับลองดูนะไปเทียบเปรียบเทียบเงินบาทเงินไทยเอาเองนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมให้ดูภาพใหญ่แล้วว่าผมคิดแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปจะดูของ Luna สองนะจ๊ะ Luna สองก็ลงมา test ตามที่ผมพูดตั้งแต่ตัวห้าดอลตัวเจ็ดดอลนะครับก็ลงมาที่เดิมนะครับเผลอๆลงมา หนึ่งจุดแปดเก้า หนึ่งจุดเก้าศูนย์ พวกเนี้ยนะครับ และอาจจะพรวดทุบลงมาก็ได้นะครับมันมันมันแสบดึงขึ้นไปสุดแล้วก็ทุบมุดลงมาแล้วก็ดึงขึ้นกลับ นะครับก็ประมาณนี้อันนี้คือการคาดเดาต้องรับมาอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่แถวโซนเห็นไหม สองหนึ่งอะไรเนี่ยเมื่อวันก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวดูก่อน อ่าเนี่ยวันก่อนเมื่อคืนใช่ไหมสองศูนย์เนี่ยตรงนี้ระวังพรวดอีกนะครับคนไหนอยากได้ปลายไส้ก็ต้องตั้งไว้แบบอย่ามารับตรงนี้นะครับมันง่ายเกินไปนะครับลงตอนไหนก็ได้ต้องตั้งไว้พรวดนี้เวลาแรงเทขายมันจะได้ติดออเดอร์ของเรานะครับเพราะบางครั้งฝั่งซ้ายมีหนึ่งร้อยหุ้นสองร้อยหุ้นสามร้อยหุ้นบางคนขายเป็นแสนหน่วยมันก็พรวดลงมาปราบอาจจะติดเบ็ดไปด้วยนะครับผม ตัวต่อไปจะเป็น ustc นะครับก็เป็นตามที่ผมคาดเนี่ยไหมบาทบาทบาทห้าห้าพูดตั้งแต่สองบาทบาทห้าบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทสิบเนี่ยพอบาทสิบแบบนี้คุณคิดดูอะบาทสิบหกแล้วต่อไปจะเหลือแปดสิบตังค์เก้าสิบตังค์หรือเปล่าก็ฝากให้คิดแล้วกันถ้ามันย่อมานะครับตอนนี้นะครับก็คราวนี้คนที่ซื้อตั้งแต่ สองสาม วันก่อนนะครับขาดทุนอยู่อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตและพวกนี้จะขายทิ้งเด็ดขาดเพราะว่า ซื้อไปตอนที่มันเด้งสูงแล้วไม่ได้ซื้อตั้งแต่ตอนต่ำนะครับ ไม่ว่ากันนะครับก็สู้ๆนะครับใช้คำว่าสู้ๆอย่างเดียวมันต้องใช้เงินนะครับสู้ๆมันไม่เอานะครับเหมือนคนเป็นหนี้สินเนี่ยเยอะแยะบอกสู้ๆสู้ๆบ้าบอถ้าเกิดเอาเงินมาให้อ่ะมันน่าจะโอเคมากกว่านะครับอันนี้ผมน่าจะพูดเรื่องจริงนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ นี่คือการคิดว่าของผมนะครับก็โซนนี้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยโซนแถวโซน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม พวกเนี้ยนะครับก็เป็นการกะระยะนะครับถ้าลงมาผมก็พูดมาเรื่อยนะครับผม โอเคครับสำหรับตัวของ Ethereum อย่าตกใจไปเลยจ้าแม้ Ethereum ก็พันสี่ก็พูดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานเมื่อทำคลิปนะครับผมมันมาหมดแล้วครับก็ระวังไว้นะครับก็โลตรงนี้นะครับ หนึ่งสี่สองสามถ้าให้หลุดและก็คลาสสิกมันต้องมาไม่ใช่รู้นะคลาสสิกนะ พันสองนะครับอ่านี่คือการเดาของผมนะครับผมอ่าแล้วก็อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดหลุดนะถ้าไม่ดึงขึ้นกลับนะข้อระวังไว้นะครับแต่แต่โซน หนึ่งพันสอง หรือไม่ก็อาจจะต่ำจะเล็บเก้าร้อยกว่าๆอีกสักรอบหนึ่งฝากไว้คิดครับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ถ้าผมพูดคำไหนไม่เหมาะสมก็ต้องขอไปด้วยเป็นการอรรถรสในการทำคลิปนะครับผมนะครับก็ด่ากันบ้างธรรมดานะครับผมแต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมก็ขาดทุนแต่ขาดทุนของผมผมขาดได้ไม่นานหรอกครับ ของคุณยังโชคดีผมขาดทุนถือว่าซื้อไปหมื่นเนี่ยเหลือ สองพัน บวกขายทิ้ง แปดพัน ผมไม่ให้ไม่ให้มันทรมานจิตใจนะครับผมนะอันนี้คือคือผมนะครับแต่ถ้าเกิดทรมานจิตใจเราก็ดอยก็ได้แต่บ่นอยู่เรื่อยๆนะครับผมฝากไว้คิดครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับผม